ในตำนานบอกว่า โบสถ์ดำที่ปิดตายข้างๆโรงเรียนเรา ถ้าใครขอพรจากแม่ชีหัวขาด จะสมหวัง ทุกราย พอสมหวังแล้ว ต้องกลับไปที่โบสถ์ดำคนเดียวตอนตีสามและถ้าทำผิดขั้นตอนต่อจากนี้ จะต้องตาย
เขาชื่อพี่หลัง พี่หลังแม่งของจริง
ถ้าน้องไม่เหี้ยใส่พี่ พี่ก็จะดีกับน้อง เข้าใจ
เห็นเจ๊จูเมียกูไหม
เอารถไปล้างยังไม่กะเลยเฮีย เฮีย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 ดูอะไรนี่สิ
พี่หลังตายไม่ถึงสามวันมึงเอาอีกก้อยเป็นเมียเลยเหรอวะ มึงก็รู้พี่หลังว่าหวงเมียแค่ไหน
กูว่าเผ็ดเนอะ
นั่นเมียเฮียเลยนะ
มึงเอาปะล่ะกูยกให้
เป็นแฟนกับเราไหม
ทำไมเธอเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
เย็นเจี๊ยบเลย
เฮียเป็นซอมบี้
พี่พ่อมึง